เดี๋ยวกับสวัสดีนะครับ ผมช่างเสอิสรภาพนะครับ คนทำมาหากินนะครับ วันนี้จะพามาชม หน้าไม้ยิงปลานะครับ ที่ลงสีไปแล้วรอบที่สองนะครับ ลงสีรอบสองให้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมาให้ชมครับ เมื่อวานผมทำสีไปแล้วรอบแรกนะครับ ทีนี้จะมาให้ดูรอบสองว่ามันเป็นยังไงนะ พอลงรอบสองนะครับ เดี๋ยวให้ชมครับ พอลงรอบสองนะครับ เดี๋ยวให้ ความเงานะครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ทีนี้ก็ลงลงให้รอบสองแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ไล่ให้ไล่ให้ชมครับนี่ครับ ความเงานะครับ ดูดูนะครับ นะครับ ทีนี้ลงสีรอบสองนี่ เงาวิ้งเลยครับ นะครับเพิ่งเพิ่งทำเสร็จนี่ นะครับ ดูนะครับ นะครับลงลงรอบสองก็จะประมาณนี้นะครับ สี นะครับดูครับเงาตาแตกแน่นอนนะครับรอรอแห้งครับ นะครับ ประมาณนี้ครับลงรอบสอง นะครับ ชุดนี้ก็ รอสีแห้งครับทีนี้ สิบสองท่าน ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นกำคอนะครับ ราคานะครับกำคอ ราคา สองพันห้าร้อย นะครับ กำคอนะครับ สองพันห้าร้อย เป็น เป็นประดู่กับไม้แต้นะครับ สีดำๆเนี่ยใครชอบดำๆโหดๆเนาะ ก็สั่งมาได้นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ มีค่าจัดส่งสองร้อยบาทนะครับ นะครับ แกะตรงคอนี่ก็เพิ่มร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าแกะทั้งเซตเลยนะครับ ตรงคอด้วยตรงกระโจมมือนี้ด้วยคือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวรางนะครับ นะครับ ถ้าเป็นถ้าสั่งมาเป็นประดู่ก็จะได้เป็นประดู่ทั้งลำนะครับ ถ้าสั่งเป็นไม้แต้ นะครับ ไม้แต้มาก็เป็นแต้ทั้งลำก็คือดำทั้งลำนะครับ ประดู่ก็ประดู่ทั้งลำนะครับ นะครับรางจะยาวอยู่ที่ร้อยสามสิบนะครับ หัวท้ายจะอยู่ที่ร้อยหกสิบสามถึงร้อยหกสิบห้าประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับ ผมลงให้รอบที่สองแล้วความเงาก็ เดี๋ยวจะประกอบให้ชมอีกทีนึงนะครับ นะครับ ผมว่า พอประกอบเสร็จมีปีกมีไกมีอะไรเรียบร้อยหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็รอรอชมอีก ทีนึงนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อผมนะครับ Facebook อิสรภาพนะครับ ชื่อ Facebook นะครับ อิสรภาพนะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปดนะครับหก สอง ห้านะครับสาม แปด ศูนย์ หกนะครับ เบอร์โทรศัพท์กับ ไอ ดี ไลน์ นะครับเป็นเบอร์อันเดียวกันเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากทักไลน์มานะครับสั่งก็คือทักไลน์มาหาผมได้เลยนะครับ นะครับผม ถ้าลูกค้าอยากสั่งก็คือทักไลน์มาได้เลยนะครับ แอดดีไลน์มาได้เลยนะครับ เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับหก สอง ห้า สาม แปด ศูนย์ หกนะครับก็ทักไลน์มาหาผมได้เลยนะครับ นะครับถ้าเป็นช่อง YouTube นะครับช่องช่างเสนะครับ ช่อง YouTube นะครับช่างเสอิสรภาพนะครับคนทำมาหากินนะครับ ถ้าเป็นช่องอื่นมันเป็นช่องเก่าผมนะครับ เป็นช่องอื่นนะครับเป็นช่องเก่านะครับ มีแต่ช่องนี้ช่องเดียวนะครับช่องอื่นผมเข้าไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าประกอบเสร็จนะครับหน้าตามัน จะออกมาอีกแบบหนึ่งนะมันสมบูรณ์แบบนะครับ นะครับผม เดี๋ยวผมประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายให้ชมอีกทีนึงนะครับผมขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ